สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Am นะคะ วันนี้นะคะ Kru Am จะพาเด็กๆไปทำใบงานหน้าที่ 35 นั่นเอง เด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ ฝึกทำใบงานกันทุกวันเลย น่ารักมากๆเลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำใบงาน คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อแล้วก็สายตากันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรม จีบ L นั่นเอง เป็นการฝึกนะคะ ให้เด็กมีสมาธิก่อนที่จะไปร่วมกันทำใบงานพร้อมหรือยังเอ่ย ขั้นแรกนะคะ ให้เด็ก เอามือขึ้นมาจีบแบบนี้ จีบ แล้วก็ทำอีกมือก็คือเป็นตัว L ค่ะ จากนั้นให้เด็กสลับกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ สลับแบบนี้ค่ะ ฝั่งที่จีบอยู่เด็กก็มาทำเป็นตัว L ค่ะ ส่วนฝั่งที่ L เมื่อกี้ก็มาเป็นจีบค่ะ สลับกันแบบนี้ไปมานะคะ เป็นการฝึกสมาธินะคะ เริ่มนะคะ ชึบ ชึบ ช้าๆก่อน แล้วพอเด็กทำได้ เด็กๆก็ค่อยให้มันไวขึ้น ไวขึ้น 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 แบบนี้ โอ้โห เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างในการทำใบงานนะคะ อันแรกนะคะ อันที่หนึ่งก็คือดินสอนั่นเองค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ ยางลบนั่นเองค่ะ จากนั้นอันสุดท้ายนะคะ เอาไว้ตกแต่งใบงานของเราให้สวยงามนะคะ ก็คือสีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันค่ะ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคมนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ ให้เด็กเขียนไปตรงวันที่ให้เรียบร้อยแบบคุณครูเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กมาดูตรงชื่อค่ะ เด็กๆก็เขียนชื่อตัวเองเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะว่าให้เขียนพอดีกับเส้นที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ 35 นะคะ ก็จะเห็นเป็นเลข 3 กับเลข 5 แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาดูค่ะว่าเขาให้เด็กๆเติมอะไรเอ่ย วันนี้เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม และระบายสีภาพที่จำนวนน้อยกว่า เรามาดูทีละข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็คือตรงนี้เห็นไหมมีลูกไก่กับลูกเป็ดนะคะ ข้อที่ 1 เด็กๆดูช่องด้านบนก่อนนะคะ ก็คือ ลูกไก่นะคะ นับพร้อมกันสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 เก่งมากค่ะ เด็กๆก็ใส่เลข 3 ลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ ต่อไป ลูกเป็ดกี่ตัวคะ 1 2 เก่งมาก เด็กๆก็ใส่เลข 2 ค่ะ จากนั้นเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีจำนวนน้อยกว่า เด็กๆลองเดาสิคะว่า 3 กับ 2 อะไรที่น้อยกว่ากันเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอกมีคนตอบถูกแล้วค่ะ เลข 2 นั่นเองก็คือลูกเป็ด 2 ตัวนะคะ น้อยกว่าลูกไก่ 3 ตัวนั่นเอง ฉะนั้นเด็กๆก็ระบายสีลูกเป็ดนะคะ เดี๋ยวเราไประบายสีกันค่ะ หลังจากที่เราระบายสีจำนวนที่น้อยกว่าแล้วนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยใน 1 ข้อนะคะ เด็กๆจะระบายสีแค่เฉพาะตรงจำนวนที่น้อยกว่านะคะ เดี๋ยวข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 และข้อ 6 คุณครูจะให้เด็กๆ คนเก่งของคุณครูนะคะ ไปลองทำดูแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ เสร็จเรียบร้อยหรือยังนะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 นั่นเอง ข้อ 2 มีกุ้งทั้งหมดกี่ตัวคะ 1 2 3 เก่งมากค่ะ เด็กก็ใส่เลข 3 เหมือนของคุณครูเลยนะคะ จากนั้นมาดูตรงปูค่ะ มีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 มี 4 ตัว เก่งมากเลย เด็กๆก็ระบายสีจำนวนที่น้อยกว่าก็คือกุ้งนั่นเองค่ะเรามาข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ให้เด็กๆนับเองค่ะ ดูซิคนเก่งของครูนับถูกไหมนะ จากนั้นก็ใส่ตัวเลขเหมือนกันค่ะ แล้วต้องระบายสีตัวไหนนะ เหมือนคุณครูไหมคะ น้องหมานั่นเอง เก่งมากเลย มาดูข้อที่ 4 ค่ะ ได้เหมือนคุณครูไหมคะ เจ้ากระรอกน้อย 1 ตัวนั่นเอง เด็กก็ระบายเฉพาะแค่กระรอกน้อยนะคะ ข้อที่ 5 แล้วค่ะ ผีเสื้อกี่ตัวคะ ว้าว สุดยอดไปเลย 5 ตัวเก่งมากเลยค่ะ จากนั้นมาดูข้างล่างค่ะ น้องปลา น้องปลา 4 ตัว เด็กๆก็จะได้ระบายสีน้องปลาแบบนี้ ไหนใครได้เหมือนคุณครูบ้าง ยกมือหน่อยเร็ว โอ้โห เรามาต่อกันข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ 6 ค่ะ มีน้องปลากับน้องปูอันไหนน้อยกว่านะ มีคนตอบถูกด้วยค่ะ ก็คือน้องปลานั่นเอง 2 ตัว ปูมี 4 ตัวนะคะ เราก็ระบายแค่เฉพาะน้องปลา เก่งมากเลยค่ะ หน้าตาใบงานวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วเด็กอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เซ็นชื่อด้านบนด้วยนะ
เด็กอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปเด็กๆเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนเรานะคะ และเด็กๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณ Kru Am ใหม่ในใบงานหน้านะคะ สวัสดีค่ะ